เริ่มต่อพี่น้อง <coughs> เฮาหัวปลาแดกเฮาก็สิเมือพี่น้อง ได้พอแกงเนาะ แต่ละกอแต่ละกอพี่น้อง สองหน่อสามหน่อพี่น้อง ซ้ำมันสิม่วน ต้มหักปลายโพดหักถมไว้พี่น้อง แต่มันตีเนาะ แล้วจะมันป่งออกมาพี่น้อง จะมันป่งออกมาแล้ว หักถมไว้เนาะ จนเต็มกระตาพี่น้องเอ้ย เริ่มแดดออกมาแล้ว มันตีไม้ผาป่า ได้ไม้ผาป่า หากเป็นหวัดเนาะ หาสามกอเต็มเต็มกระตาไปฮะ แบบว่ามันกอหนึ่งนะ สองหน่อ สามหน่อ ตะตุตะตี เฮาก็เอาเบิดพี่น้อง ตะตุตะตีเอาให้เละพี่น้องเอ้ย มันคือลมว่ามื้อนี้ ลมแฮงพี่น้อง โพดโพ ตัวมันสิเป็นกอไม้ผาบ้า ตัวกอไม้ผาป่าพี่น้อง แต่น้ำตกกะ แต่ก็เห็ดปวกเห็ดกอได้เนาะ มันก็สิบ่ได้ปานใดพี่น้อง เข้าป่าเข้าดงพี่น้องเอ้ย ส่ำสิมีแฮงนี่เนี่ย เฮาก็เป็นหวัดเป็นไอนะ นะ กอหน่อไม้ เออ เด่นแดงนะ เฮ้อ แดงอำไรพี่น้องเอ้ย ตุตะติอาเลีย เฮ้อ เฮ้อ กอหน่อไม้ เฮ้อ พระบ้าน ก็แห้งเนาะ ไปแล้วมันมืดอยู่ในพี่น้อง ที่แน่หน่อไม้ เออ เป็นหัวปลาแดกพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้อง จะสู้พี่น้อง จะสู้เป็นกำลังใจให้สาวจ่อยนะ จะสู้ต่อไปพี่น้องเอ้ย ตอนน้ำห้วยกะบกพี่น้องเอ้ย น้ำห้วยบกจ้า เนี่ยพี่น้อง มาเฮาเอาหน่อบางได้นี่สองตู้เสียงว่า มันซุ่มพี่น้อง สั่วหา สั่วได้มาเฮาเอา สั่วหาเสียง ก้อนไม้ ก็ลามขึ้นพี่น้อง โอ้ น้ำห้วยบกแล้ว เออ อากาศเย็นๆ พี่น้อง โอ้ พี่น้อง มาโพดโพ สับสิแกง สับสิกินพี่น้อง เออ เออ มันสับอ่อนแบบตีดเนาะ เออ แอะ ว้าว หน่อไม้ เอาหน่อไม้เด้ เออ เอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ทำสิม่วนพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้พี่น้องจ๋า ทำสิม่วน เด้อ มาเด้อ มาเด้อ ตัวสิเป็นน้ำพายไป ปีกายมันมีเท่าเลยปีกายนี่ กดแชร์เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์พี่น้อง ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ หรือติดตามช่องสาวจ่อยเด้อพี่น้อง สู้ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ตัวพวกของแม่ผ้าป่าพี่น้อง เออ ข้าวสารออกเนาะ เป็นไงวะ โอ้ ข้าวสาป่าเนาะ ขึ้นทางก่อนไหม เจ้าทางก่อนไหมเนาะ เออ ต้นแปนพี่น้อง สมองพี่น้อง ตัดสิมีเนาะเนาะ เออ เจอเด้อพี่น้อง เมื่อเจอหน่อเด้อพี่น้อง ตะตูตะตีนนี่แหละ เออ ได้แหนงนะ แล้วก็เอาให้เรียบ เออ สะอ่อนเนาะ โอ้ แหนงเนาะ ฟ้าเถอะ สองแหนงสามแหนง เออ อ้าว เจอเด้อพี่น้องจ๋า เออ หน่อไม้มันสิออกแถวนี้แหละพี่น้อง แถวตะพัง แถวพายเนาะ แต่ว่ามันสุ่มน้ำถืกน้ำกินอีก เออ <coughs> เออ แหนงนะ โอ้ พวกกอก็มีหน่อไม้พวกสองกอพี่น้อง เออ เขาจูบเนาะ แต่เฮาหาก็บ่ทันได้เบิดพี่น้อง หาหน่อไม้ สองแหนงสามแหนงพี่น้อง <coughs> เนี่ยๆ เอาให้เรียบพี่น้องจ๋า นี่ก็มานำพี่น้อง โอ้ย เนาะ แหนงนะ แหนงก็แกงแซ่บพี่น้อง แต่ดำนา แต่ตกกล้าพี่น้อง ได้กล้าเนาะ ได้กล้า เขาเจ้าบ่ให้เอา ก็ไม่พระบ้านพี่น้อง ตัว ยาม เมื่อยามมันได้พี่น้อง ยามมันได้ยามแล้งพี่น้อง แต่ดำนาเขาเจ้าบ่ให้เอา ดำนาเขาเจ้าบ่ให้เอาจ้า เอาลงมาก็ได้พี่น้อง เอาแหนงก่อน และสองแหนง ได้สองแหนงเนาะ เลี้ยวหา เลี้ยวหาเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำหลายๆ พี่น้องเอ้ย ลำบากก็ยังหากินเลย ลำบากลำบนคือหยังนี่ หากิน ลาแล้วพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้องนะเนาะ แนว ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเลยพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย